หมดหวัง มีความหวัง
เมียงดีๆล่ะ
เจ้าอย่ามาหวังน้ำข่อยเด้อถึงข่อยจะเสียเจ้าเรื่อง แต่ต้องคิดวันต่อวันนะเว้ย
In front of us is the spire of the St. Anna Kerk.
<laughs> มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะแบบเหมือนเดิมเสมอไป เออฉันไม่ใช่ของตาย ฉันยังดิ้นได้
เป็นของดอง
And lining the route of the canal, you can see a number of houses with typical Bruges stepped facades.
บรูซสวัสดีครับณที่ เบลเยียมเมืองเก่าของเมืองบรูซ
Above some of the windows and doors, you can see strange gargoyle-like figures.
นะครับซึ่ง ภาษาไทยออกเสียงเมืองบรูนะครับเป็นเมืองโบราณมีอายุมากกว่า 2,000 ปี
These serve to prevent evil spirits from entering the houses.
นะครับ ศิลปะ ที่เราอยู่นี่เราต้องล่องเรือมาได้แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้อารุมิไรนั่นแหละครับ เหมือนกันคล้ายๆกันล่องเรือบรรยากาศที่ดีนะครับ เดินชมอากาศที่ดีมากนะครับเราเห็นสถาปัตยกรรมหลายอย่างซึ่งไม่ได้เชื่อว่ายังอยู่ถึงวันนี้นะนะครับติดตามตอนต่อไปกับผมเสกสรรนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ แม่มองตรงหน่อย ตรงยืดคอขึ้น โอเคดี เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเค
On your left is the Baroque Walburga Kerk,
ซ้อมจะซ้อมเอาหัวคนอื่นมาใส่นะก็ คือถ่ายเอาแต่
and in front of us, the St.
ช่วงล่างไว้ก่อนนะไม่เอาแต่ต้น
Gilles Kerk.
ไม่ได้ยีไม่ทำตัว
In the historic city center, there are 9 large churches for around 22,000 inhabitants.
คอตรงๆ แล้วจะลองเอา หน้าคนอื่นมาใส่ดูว่า มีหน้าไหนเหมาะกับไอ้ ส่วนทรงมาตรฐานบ้าง
Greater Bruges has a population of approximately 120,000.
ก็มีวิธีการเนี่ยวิธีการเอาหน้า